สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน อะตอมสัมพันธภาพฟาดเดือดถึงเมียโชครถแห่หลังได้รู้บางสิ่ง วันที่ สาม สิงหาคมบอลและโชครถแห่ได้มาออกรายการโหนกระแสของหนุ่มกรรชัยพร้อมเคลียร์ใจถึงเรื่องบาดหมางกันจบลงด้วยดีโดยโชคพร้อมจะไปแสดงคอนเสิร์ตคู่กับบอลในคิวงานที่เหลืออีกกว่า ห้าสิบ คิวในช่วงหนึ่งของรายการมีการเปิดเผยว่านัทภรรยาของโชคเคยคิดจะล้มงานบวชเนื่องจากโชคไม่อยากบวชและมีประเด็นผิดใจกับคุณแม่ทำให้หลายคนวิพากษ์วิจารณ์ประเด็นนี้อย่างดุเดือดรวมถึงอะตอมสัมพันธภาพโดยอะตอมได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กว่าเมียคุณโชครุ่นน้องพี่บอลเชิญยิ้มให้รุ่นพี่วางแผนล้มงานบวชคุณโชคผมว่าจะไม่ยุ่งและที่ไม่อยากยุ่งเพราะผมไม่รู้จักทางคุณโชคและเมียคุณโชคเพราะผมอาจจะไม่ค่อยดูทีวีและรู้จักคนทีวีใหม่ๆแต่พอรู้ว่าเมียคุณโชคโทรหารุ่นพี่สนิทเพื่อวางแผนล้มงานบวชเพราะมีปากเสียงกับแม่คุณโชคส่วนตัวผมมองว่าทำถึงขั้นนี้ถือว่าใจเมียคุณโชคใช้ไม่ได้ถือว่าคุณคือผู้หญิงที่ใช้ไม่ได้ในสายตาผมถ้าผมเป็นแม่หรือญาติของคุณโชคผมจะกัดขวางไม่ให้คุณโชคคบหาผู้หญิงที่มีนิสัยประเภทนี้เด็ดขาดแล้วทำนิสัยเหมือนเป็นคน control ชีวิตคุณโชคทุกอย่างทำเหมือนตัวเองเป็นคนดังของสังคมทั้งที่ไม่เคยมีผลงานอะไรเด่นในสังคมไทยเลยนี่ครับและผมเชื่อว่าท้ายที่สุดในสังคมไทยนี่แหละจะเป็นผู้ตัดสินเองว่าอะไรคืออะไรและควรช่วยเหลือเรื่องงานกับผู้หญิงที่คิดวางแผนล้มงานบวชซึ่งเป็นงานมงคลของชาวพุทธหรือไม่ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ